ไโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมอยู่ผมไม่ออไรออนเกมเหมือนเช่นเคยครับผมอาทนี้ก็จะมาเล่นภารกิจที่ห้าของโซเวียตนะครับผมก็ดูเหมือนว่าเควดนี้ ท้ทีนี so no <S 3> 3 <S ้เราก็ทำลายฐานข่าศึกที่อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ค่อยๆทำลายไปนะโอเคตอนนี้ผมก็เอาคนเข้าไปในตดหนึ่ d โอเคเากายไปสองสามท<า>ี่เดี๋ยวขอเอาเข้าไปอีกนิดโอเคแล้วม่งต okay, ่อไปเอ่อเราต้องอลุกขึ้นทางนี้นะด้วยนยี่พิยังเพิ่ง เมือาทำลายไม่สำเร็จต้องเข้าแล้วฮิตมันโอเคดนอนเดยวเเอามันเขินมาเดินไป,ไปเฉยโอเค ข้ามนเรียว่าเราฆ่าแล้วอยาเคุณมาเข้าที่นี่แล้วก็เราจะได้จุตปั๊มมันตรงนี้โอเคเอา e n g i n e e r ข้างอย โ้ายดร้า okay. งสาต้เงสดทากราำลายเรียบร้อยครับเราต้องทำลายพว้มตกี้หมดเลยถึงจะไปนกิจต่อไปได้ <c oughs> เราสึกว่าภารกิจนี้มันจะมีความ <Yes. S 1> เกี่ยวข้องกันของปลารีสเองคือเรามาบุกที่ปลารีสนั่นเองที่ปลาล <Okay. S 2> อันนี้เออเดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่ก่อนละกันไปเอาสำร,สร <Okay. S 1> วจมาสำรวนนีมีอะไรบ้าง โอ้โหมาจากไหนว้นี้เกือบเละเมื่อกี้เกือบเข้าไปยิงเอาเอาเอาไม่โดนไม่โดนนีแทบไม่ทันแล้วโอเคเดี๋ยเขาต้องบุกตรงนี้ Structure abandoned. Moving out. Moving out. Order received. Structure guarded. Moving out. <laughs> <Lawson> reporting. Structure garrisoned. Conscript halting. Order received. How in. You're telling me we're not going to get through. Conscription halting. Let's อันนี้ยิงไม่ถึงโอ้ยทำลายไม่สำเร็จยังเรายังมีโอกาสอยู่โอย้อยอน้ำมันเพียบเลยนี่ทำลายเลย รสาร้างอาหารอีกสิบคนหูค,ค,ค,ค่อยๆคืบไปแล้วกันค่อยๆเดินดไปเรื่อยๆ เรายังไม่รีบเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวยึดยึดยึดนี่ก่อนเดินทำลายทำลายป้อมปืนนี้โอเคไปต่อหน้าฐานมอีกสิบคนนะ อะไรขึ้นวิ่งเราได้กำลังเสริมมาโอ้แหลมเลยเป็นหน้ามนุษย์แฟรฟ้า ก็จะช็อตได้เดี๋ยวนะ,ะเราไม่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่เดีย๋ยวมันต้องเอาไปช็อตตรงอะไรนะของไอเฟลใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะ ี๋ยลลวลงมาเพิ่มอีกทีโอเคมันบอกว่าไม่ใช่ให้ทำลายผมต้องให้เราเหกัน Không gì không, không <laughs> <Đó là> gì. <laughs> ừ, đúng không ấy? Nghe lại, nghe lại, nhẹ lại. Ừ, sẵn Ui, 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 không đi, Unit lost. Unit ready. นี่นี่นี่ต้องอยู่ในตึกน่ unit ready Trời ơi Mày lo sao